นี่คือวิกเตอร์นะคะนุ่นคือเบส ชอบซนๆ ชอบล่าไก่ ล่านกกระต่าย จับหนูเก่ง เบสก็จับหนูเก่งนะคะ เบส เบสมาอู้อู้อู้เบสมา วิกเตอร์มาเร็ว เบสชอบวิ่งนะคะ ซนทุกที่เบส วิกเตอร์มาเร็ว มามาเมียวนะคะเบส เบส เบส เบสจะชอบจับหนูนะคะ เบสจับหนูเก่งมาก จะดมดมแล้วก็คุย ที่สำคัญเบสชอบวิ่งไล่ไก่แจ้ทุกวันนะคะ ไก่แจ้ได้ออกกำลังกายทุกวัน มาเร็ว วิกเตอร์มาเมียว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 วันนี้มีงอนนะคะ มีงอนนะคะ หน้าไปโดนเบสทะเลาะกับเบสนะคะ เบสคือสุนัขนะคะ <laughs> รักกันทะเลาะกันแล้วก็เล่นกันอย่างเงี้ยค่ะสองตัวนี้เล่นกันแรงบางที มาดิววิกเตอร์ชอบกินอาหารไก่ <laughs> มาดิวดิว